จริงๆโรคทางตานะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ต้อที่เจอบ่อยด้วยกันนะคะ ต้อที่ทุกคนจะสงสัยกันเนี่ยก็คือต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก แล้วก็ต้อหิน ต้อลมเนี่ยจัดว่าเป็นต้อที่มีความรุนแรงน้อยที่สุด ลักษณะของต้อลมเนี่ยก็คือเยื่อบุตาขาวที่หนาตัวขึ้นนะคะ เป็นเนื้อสีเหลืองๆที่นูนขึ้นมา ต้อลมสาเหตุเกิดจากการระคายเคืองของเยื่อบุตาขาว เกิดจากแดด ลม ฝุ่น แล้วก็แสง ยู วี ค่ะ ต้อเนื้อเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ของต้อลมนะคะ ลักษณะเนี่ยก็คือจะเป็นเยื่อบุตาขาวที่หนาตัวขึ้น เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ กินเข้าไปในตาดำ เนื้อที่กินเข้าตาดำเนี่ยมันเดินเข้าไปในตาดำเรื่อยๆ จะทำให้บดบังการมองเห็นได้ วิธีการป้องกันของต้อเนื้อนะคะ ก็คือป้องกันแดด ลม ฝุ่น แล้วก็แสง ยู วี นะคะ จะเห็นว่าป้องกันต้อเนื้อกับต้อลมเนี่ย ก็คือการใส่แว่นกันแดดนะคะ ก็จะสามารถป้องกันได้ถึงสองต้อเลยค่ะ ต้อหินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแรงดันข้างในลูกตาค่ะ ก็คือเป็นการที่แรงดันข้างในลูกตาเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นปกตินะคะ ทำให้มีการกดทับของเส้นประสาทตา หรือว่ามีการไหลเวียนของเลือดที่ข้างในตาที่ไม่ค่อยดีค่ะ ทำให้เส้นประสาทตาเนี่ยอ่อนแอลงเรื่อยๆ ต้อหินเป็นโรคที่ยังหาสาเหตุแน่ชัดไม่ได้ ส่วนหนึ่งคิดว่ามาจากกรรมพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีญาติสายตรงเป็นต้อหินแนะนำให้ตรวจเช็คตาทุกๆหนึ่งปี หลังจากที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ต้อกระจกเนี่ยจัดได้ว่าเป็นทุกคนเลยค่ะ อายุเราเพิ่มขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบ ปี พวกนี้เนี่ยเลนส์มันก็จะเริ่มขุ่นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนในเลนส์ตามอายุต้อกระจกนี้จะทำให้การมองเห็นของคนไข้มัวลง เหมือนเรามองผ่านหมอก มองผ่านกระจกที่ขุ่นนะคะ สำหรับการผ่าตัดต้อกระจกนะคะ ปกติเนี่ยคุณหมอจะใช้วิธีการหยอดยาชานะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือเข้าบริเวณหางตาค่ะ เจาะรูบริเวณนี้ประมาณ สาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปเอาเลนส์เก่าออกนะคะ สลายต้อเอาเลนส์เก่าออก แล้วก็เอาเลนส์ใหม่เนี่ยที่มีความใสเนี่ยเข้าไปวางในที่เดิมค่ะ แล้วก็สำหรับเลนส์ที่จะเอาเข้าไปวางในที่เดิมนะคะ เราก็มีให้เลือกตั้งแต่เลนส์ธรรมดาเลนส์ standard นะคะ หรือว่าเลนส์พรีเมียมที่สามารถแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียงได้ในครั้งเดียวกันค่ะ ทั้งนี้เนี่ยแต่ละคนจะเหมาะกับเลนส์ประเภทไหน แนะนำเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเลือกได้ทุกเลนส์และไม่ใช่ว่ามีเลนส์เดียวที่จะเหมาะกับคนไข้ทุกคนค่ะ หลังการผ่าตัดต้อกระจกนะคะ คนไข้สามารถกลับไปนอนพักที่บ้านได้เลยนะคะ โดยคุณหมอจะครอบตาปิดตาให้ โดยที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยคนไข้จะต้องมาเปิดตาเช็ดตา แล้วก็เช็คแผลที่โรงพยาบาล การดูแลของคนไข้เนี่ยหลักๆก็คือห้ามน้ำเข้าตานะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีชุดเช็ดตาให้ มีน้ำเกลือให้เช็ดค่ะ แล้วก็มีการดูแลมียาหยอดแก้อักเสบให้ค่ะ การดูแลตัวเองไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านตานะคะ สามารถทำนัดเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้ที่ศูนย์จักษุโรงพยาบาล Praram เก้า นะคะ ทางเรามีคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ทุกด้านเกี่ยวกับตา ตั้งแต่กระจกตา ต้อหิน จอประสาทตา กล้ามเนื้อตา โรคตาเด็กนะคะ ทางด้านจักษุตกแต่งและเสริมสร้างนะคะ แล้วก็ประสาทด้วยค่ะตอนนี้ทางศูนย์จักษุโรงพยาบาล Praram เก้า นะคะ เรามีเทคโนโลยีเพื่อการรักษาแล้วก็ตรวจวินิจฉัยของคนไข้ที่ครบถ้วนค่ะ